วันนี้เกม Yggdra Chronicle นะครับก็เปิด Open Beta เป็นวันแรก สิ่งที่ต้องทำนะครับอย่างแรกเลยก็คือการเปิดตู้กาชา Starter นะครับซึ่งจะสามารถ reroll ได้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ครั้งนะครับการันตี สาม ดาวให้ หนึ่ง ตัว ส่วน สอง ดาวเนี่ยเคยได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้า ตัวพร้อมกันนะครับ จะมีตู้ rate นะครับเป็นนายูตะนะครับ rate up การันตีตู้ rate นะครับจะเป็นน้องนายูตะนะครับที่ สาม ดาว แล้วก็การันตี สาม ดาวให้ภายใน แปดสิบ ครั้งนะครับการันตี สาม ดาวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะได้น้องนายูตะนะครับมีโอกาสจะหลุดไปคนอื่นได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของ rate นะครับก็คือจะได้น้องนายูตะเยอะสุดนะครับ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็กระจายกันไปตามนี้นะครับ ความสามารถของน้องนายูตะนะครับจะเป็นสายจู่โจมที่เป็น damage ด้านเวทมนต์นะครับยิงเป้าเดี่ยวค่อนข้างแรง แล้วก็ skill สองนะครับจะเป็นสุ่มนะครับยิง สาม ดอกนะครับใส่เป้าหมาย ซึ่งถ้าเกิดรวมกัน สาม ดอกเข้าเป้าเดียวเนี่ยจะแรงมากๆนะครับแต่ว่าถึงกระจายกันนะก็ยังค่อนข้างแรงกว่า skill หลักอยู่ดี Ultimate Aether Blast นะครับจะเป็นการยิงเป้าเดี่ยวด้านหน้านะครับค่อนข้างแรงแล้วก็เสียเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์นะโดย damage เสียเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนเลือดนะครับที่ศัตรูมีอยู่ ถ้าเกิดมีเหลือเยอะๆอาจจะค่อนข้างแรงแต่ถ้าเกิดเลือดเริ่มเหลือน้อยแล้วเนี่ยมันจะคิดจากตัวเลือดปัจจุบันนะครับ เป็นเวลา สอง turn นะครับแล้วก็เสียเลือดได้ไม่เกิน หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีผู้ใช้ skill นะครับ ตัว passive skill ที่ สาม ดาวนะครับจะเป็นการ auto counter นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วย skill ที่ หนึ่ง นั่นเอง ก็ถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะครับสำหรับสาย damage เวทมนต์นะครับในช่วงต้น อีกตู้หนึ่งนะครับจะเป็น rate up เหมือนกันแต่จะไม่มีการันตีให้นะ ตัวนี้ก็ rate จะน้อยลงมาหน่อยนะครับถ้าเทียบกับน้องนายูตะนะ สำหรับเออร์ซูล่านะครับจะเป็นตัวแท้งนะครับสามดาวเช่นกัน ก็จะมี skill หนึ่งนะครับเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะครับโจมตีแล้วก็จะเป็นการสร้างเกราะป้องกันนะครับให้กับตัวเองสอง turn skill สองนะครับจะเป็นการยั่วยุนะครับสอง turn แล้วก็จะมีการป้องกันเวทมนต์เพิ่มขึ้นนะครับให้กับแนวนอนนะก็คือในแถวเดียวกันนะครับ ก็เท่ากับว่าตัวนี้นะครับเป็นแทงที่สามารถ boost การเพิ่มป้องกันเวทมนต์ให้กับตัวเองได้นะ ส่วน ultimate นะครับจะเป็นการโจมตีเป้าหมายทั้งหมดแล้วก็เป็นการลดพลังโจมตีลงนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn passive นะครับกรณีที่เกิดตายนะครับจะสามารถฟื้นคืนด้วยพลังชีวิตครึ่งหนึ่งได้นะครับแต่ว่าติด stun ทำอะไรไม่ได้สอง turn นะครับ ความสามารถโดยรวมนะครับในแง่ของการเป็นแท้งถือว่าไม่ค่อยดีมากนะปกป้องได้แค่ตัวเอง แล้วก็ยั่วยุกับการเสริมป้องกันเวทมนต์เนี่ยก็ใช้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในช่วงต้นนะครับ ultimate เองก็จะเป็นการ debuff ซะมากกว่า โดยรวมแล้วนะครับความสามารถในการแทงช่วงต้นเนี่ยผมคิดว่า ยังค่อนข้างน้อยกว่ามาลูลูนะครับที่เป็นตัว
私、
starter นะครับ
もっと強くなりたいです。
เพราะว่ามาลูลูเนี่ยมีทั้งการเพิ่มป้องกันกายภาพนะครับ แล้วก็มีการยั่วยุ รวมไปถึงสร้างโล่ให้กับทั้งทีมนะครับเป็น ultimate ด้วย แล้วถ้าเกิดทำสามดาวได้นะครับจะมี passive ที่ทำให้อึดที่สุดในเกมนี้นะครับก็คือลดเสียหายเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเลือดที่หายไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามารถปั้นสามดาวได้ง่ายๆนะครับในการเล่นเนื้อเรื่อง เพราะฉะนั้นนะครับผมคิดว่าเป็นตู้ที่ไม่จำเป็นต้องกดเท่าไหร่ แล้วก็นายูตะนะครับสามารถกดได้ถ้าใครต้องการตัว damage เวทนะครับแรงๆสักตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็แน่นอนนะครับการ reroll นะผมไม่ได้ตั้งเป้าไปที่ meta ตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมคิดว่า starter ผมใช้ได้แล้วก็อาจจะขอแค่ตัวสองดาวหลายๆตัวหน่อยแล้วก็สามดาวดีๆสักตัวนะครับอ่ะว่าแล้วก็ไปเริ่มการ reroll กันได้เลยนะครับ ภาพก็ยังหวาดเสียวเหมือนเดิมนะ อ่าแรกนะครับหนึ่งดาวล้วนเก้าตัวนะครับ ข้ามไปเลยนะ ตัวแรกเป็น
リサ・フォン・ソロン。一応ポール・ボスク所属よ。ま、よろしく。
ลิซ่านะครับสายฟื้นฟู เดี๋ยวขอดูความสามารถกันหน่อยนะครับฟื้นฟูลิซ่าจะเป็นโจมตีเวทเป้าหมายเดี่ยวนะครับแล้วก็ แจกอีเทอร์แบบสุ่มนะครับ ก็คือสุ่มอีเทอร์ให้พันธมิตรสองคนหนึ่งหน่วยเป็นตัว buff อีเทอร์นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับแบบเดี่ยวแล้วก็มีสุ่มเพิ่มอ๋อไม่ใช่สุ่มก็คือได้อีเทอร์เพิ่มเลยนะครับสองหน่วยอีเทอร์คือเกรด ultimate นะครับ แล้วก็ท่า ulti นะจะเป็นการเพิ่มต้านทาน critical ให้กับทั้งหมดนะครับสอง turn heal ด้วย passive นะครับจะเป็น auto heal ในต้น turn นะครับ ความสามารถค่อนข้างดีเลยนะครับเพราะว่าเพิ่มเกรดได้มี heal เดี่ยวแล้วก็มี heal หมู่นะครับ auto heal จริงตัวนี้ผมอยากได้เหมือนกันนะ แต่เนื่องจากนี่เพิ่งรอบแรกนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดน้องมาอีกใน roll ที่มันมีสักสองทองตัวทองอ่ะสัก สี่ห้า ตัวค่อยเลือกแล้วกันนะเพราะจริงๆก็ถือว่าเป็นตัว เขาเรียกอะไรนะเป็นตัว heal ที่ค่อนข้างดีมาก อันนี้มีสองดาวหนึ่งตัวนะครับข้ามเลย สามดาวรอบนี้เป็นไร
ユリア。一応ポール・ボスクの領主だが、ここでは貴公の命令に従おう。さあ、貴公の望みを聞こうか。
ยูเลีย สำหรับยูเลียนะครับเป็นสนับสนุนเหมือนกันนะ ตัวนี้เป้าหมายเดี่ยวโจมตีกายภาพแล้วก็ลดป้องกันกายภาพนะครับสอง turn ตัวพันธมิตรนะครับ เป็นการ buff เพิ่มแรงโจมตีสอง turn แล้วก็มีการเพิ่มเกรด ulti ตัว ultimate นะครับโจมตีทั้งหมดลดพลังป้องกันกายภาพทั้งหมดแล้วก็เสียเลือด passive จะเป็นเมื่อใช้เท skill เพิ่มพลังอีเทอร์นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับผมนะ แล้วก็สองดาวจะเป็นอ่า ซิริอะไรนะ ตัวนักรบนะครับโจมตีกายภาพ ตัวโจมตีกายภาพทั้งหมดไฟฟ้าช็อตแล้วก็โจมตีกายภาพทั้งหมดนะครับการแพร่สถานะ passive เป็น active skill นะครับเพิ่มความเสียหายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้างานอันนี้ก็ขอสุ่มใหม่ อันนี้หนักเลยนะครับได้สามดาวตัวเดียว พูดถึงผมอยากได้ตัว
僕はナージャ。
สองดาวเยอะๆมากกว่า
シャビンザラ商団の
นี่เป็นนาจา
参謀担当だよ。激しい戦闘とかは本業じゃないけど、作戦指揮ならお任せあれ。
นาจานะครับจะเป็นจู่โจมโจมตีเวทมนต์นะครับเป้าเดี่ยว แล้วก็ buff พลังโจมตีสอง turn แล้วก็โจมตีเป้าเดี่ยวด้านหน้านะครับมี buff ความเสียหายในแนวตั้งเนาะแล้วก็เสียหายศัตรูด้านหน้านะครับก็คือโจมตีทั้งแถวใช่ไหมมีอ่อนล้าลดพลังโจมตีลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn ก็คือตัวค่าแทงใช่ไหมแล้วก็ตัว passive นะครับเมื่อเริ่มต้นนะครับเกจ ulti จะเต็มทันทีก็คือเริ่มมาปุ๊บใช้ท่านี้ได้เลยนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดี แต่ก็ไม่เท่าไหร่ ไปต่อนะครับ ได้สองดาวสองตัวเนาะ
リサ・フォン・ソロン。
อ่าตอนนี้ลิซ่าเหมือนเดิมลิซ่าเมื่อกี้รีวิวแล้วนะถือว่าค่อนข้างดีนะครับ นี่ก็น่าสนใจนะครับตัวนี้สองดาวจะเป็นเชอรี่ เชอรี่นี่เป็นแทงที่ลองลองจากรีมูรุให้มามูรุลงไปนะ ก็โจมตีกายภาพแล้วก็ความเสียหายลดลงเป้าเดี่ยว กรอบป้องกันให้กับตัวเอง แล้วก็ ulti นะครับเพื่อป้องกัน passive จะเป็นเพิ่มป้องกันช่วงต้นก็เหมือนจะเน้นให้กับตัวเองเป็นหลักแหละ ไม่มีโล่ให้กับทั้งทีมนะครับ สองดาวอีกตัวก็จะเป็น อ๋อตัวซ้ำมารีเบลตัวนี้ตัวแจกนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าสายลอบสังหารนะเดี๋ยวเราจะได้ตัวโมลาน่าสามดาวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าโมลาน่าดีกว่านะโจมตีกายภาพก็แรงกว่าแล้วก็อันนี้มีอย่างน้อยตัวนี้มี buff นะแต่ว่ายังไงก็ไม่แรงเท่าโมลาน่าสามดาวในเรื่องเรื่องนะครับ โจมตีแบบเลือกเป้าได้ อืมแล้วก็ขโมยอีเทอร์ได้แค่นั้น ไปต่อนะครับ ตัวนี้สองดาวหนึ่งตัว
バル
ข้ามข้ามข้าม
我はドラコニカ。
ดาโกนิก้า
一応、聖ローズマリー学院の生徒だ。部には所属していないがな。
ทีมโรงเรียนนี้เป็นพวกสัตว์หมดเลยไหมเนี่ย อันนี้เป็นเข่าอะไรเนี่ย ไม่น่าใช่มังกร เออดากอนิก้ามันมังกรไม่ใช่หรอ ดากอนิก้าสนับสนุนนะครับ โจมตีเวทมนต์ แล้วก็เพิ่มความเสียหายนะครับ ได้แค่ด้านหน้าตัวเดียว แล้วก็ศัตรูแนวนอนนะครับ แนวนอนก็คือทั้งแถวด้านหน้าเหรอ อ่า ไม่ใช่ดิ อ๋อ แนวนอนทั้งหมด อ่า ภูมิตกนะครับ ก็คือลดการต้านทานสถานะผิดปกติสอง turn แล้วก็ ulti นะครับ เป็นการเพิ่มโจมตีกับทั้งทีม แล้วก็เปลี่ยนความเสียหายทั้งทีมเป็นเวทมนต์ แล้วก็เพิ่มพลังงานอีเทอร์ เกรด ulti นะครับ ตัว passive นะครับ โอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แย่งชิงอีเทอร์ ก็คือเหมือนกับเป็นตัวที่เปลี่ยนทั้งทีมนะครับ ถ้าถ้าสมมติเล่นสายอื่นนะกายภาพเงี้ยก็สามารถเปลี่ยนเวทมนต์ทั้งทีมได้ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ่า ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ สำหรับสองดาวลอร่า ก็คือเป็นตัวเจาะเกาะนะครับ เวทมนต์ ไปต่อ
キャビンザラ上段の絶好。
สามดาวเป็น
僕はナージャ。
นาจาตัวเดิมนะครับ คาม อ๋อเดี๋ยวรีวิวไอชาหน่อย ไอชาสองดาวเหรอ โจมตีกายภาพ อ่า เป้าเดี่ยวกายภาพด้านหน้าเผาไหม้ แล้วก็เป้าเดี่ยวด้านหน้า อ่า เพิ่ม ถ้าเกิดสถานะเผาไหม้แรงขึ้นอีกนะครับ ตีตัวหน้าแรงก็แหละเอาง่ายๆ สามดาวนะครับ เพิ่มโจมตี ตอนใช้ติด skill นะครับ สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ stack ห้า stack ก็ตีแรงด้านหน้าตัวเดียวนะครับ มีเผาไหม้อะไรประมาณนั้น ที่น่าสนใจที่สุดในสามตัวเมื่อกี้ในตัวสามดาวทั้งหมดเมื่อกี้นะ น่าจะเป็นลิซ่า
戦慄の森に仕える巫女、ナユタと申します。
อ่า นี่นายูตะนะครับ
本日より
ถ้านายูตะนี่ผมว่าข้ามได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดต้องการจริงๆก็ไปตู้เลทก็ได้
あなたの身の回りのお世話をさせていただきます。
ข้ามนะครับ ทีมผมมา fix ไว้แล้วก็คือจะมีแท้งมาลูลุ เราก็จะมีเจ้าเอริกานะครับ เป็นตัว damage กายภาพที่แรงมากเจาะเกราะได้ อีกตัวก็จะเป็นโซเนียไหม
マルルです。タンカーを呼ぶ。僕はナージャ。
นาจ้า ส่วนสองดาวจะเป็น ชื่ออะไรเนี่ย ลาคูโร โจมตีเวทนะครับ เป้าหมายเดี่ยวด้านหน้าลดฟื้นฟู พันธมิตรทั้งหมดนะครับ ฟื้นฟูฮิวได้ แล้วก็ฮิวทั้งหมดนะครับ ยกเลิก debuff ล้าง buff ได้ ก็เป็นตัวฮิวแหละที่มี damage นิดหน่อย passive นะครับ ความภูมิคุ้มกันให้ตัวเองนะ สร้างโล่พันธมิตร ตอนเริ่มการต่อสู้ครั้งเดียว อ๋อสาม turn เนาะ ก็กลางๆนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้างั้นก็ไปต่อนะครับเมื่อกี้เลยนะ อันนี้คือนาจาไม่เอา นาจาตัวค่าแท้งตอนเริ่มต้น แต่ลองเจอแท้งระดับ เจอแท้งระดับมารุรุที่แบบกดสามดาวก็ยิงไม่เข้าหรอก อิซาเบลล่า
ポールボスク所属、イザベラ。
อันนี้พวกหนึ่งดาวข้าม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 สามดาวเป็น
シャピンザラ商団
ซิลเวีย
シルビアだ。戦闘なら任せてくれ。私がどんな敵でも滅してみせよう。
อีกรอบนี้ได้สองดาวเยอะเหมือนกันนะ อ่าตัวนี้จะเป็นสนับสนุนหนอ กายภาพนะครับด้านหน้าลดเอฟเฟกต์การฟื้นฟูคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลย แล้วก็ทั้งหมดนะครับลดเอฟเฟกต์การฟื้นฟู พันธมิตรทั้งหมดนะครับสามารถสะท้อน damage ได้ล้าง debuff ได้ แล้วก็ passive พันธมิตร โดนปราบชุบชีวิตขึ้นมาพร้อมพลังชีวิตครึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้หนึ่งครั้งทุกสี่ turn auto ชุบชีวิตนะครับถ้าบริหารดีๆจริงๆอ่ะไม่ค่อยตายกันหรอก สามารถก็จะเกี่ยวกับการลดฟื้นฟูเป็นหลักเนาะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สองดาวจะมีอาซากิโจมตีกายภาพ โจมตีเป้าเดี่ยวนะครับเสียเลือด แล้วก็กายภาพด้านหน้า ถ้าเกิดติดเลือดออกก็จะแรงขึ้นอีก passive ขโมยขโมย buff ตัวนี้ก็โอเคแท้งแท้งไม่ค่อยดี
私を呼んだのは。
นี่เอาจริงๆนะแค่
聖ローズマリー学院
เมวิส
図書館管理人のメイビスです。
ขอตัวฮิลดีๆอย่างตัวลิซ่าไม่ก็สักตัวนะเราแบบ
すみません。お話しするのがあまり得意じゃなくて。
สองดาวสัก สามถึงสี่ตัวนี้พอละ ขี้เกียจโล reroll เยอะเหนื่อย เมวิสนะครับสนับสนุนเนาะโจมตีเวทเป้าเดี่ยว จากอีเทอร์สุ่ม สองคน เป้าหมายทั้งหมดนะครับยกเลิก buff โจมตีล้าง buff หรอ เป้าหมายทั้งหมดอัมพาตก็คือ ทำให้ล้มทำให้มีโอกาสที่ศัตรูจะล้มเหลวในการ action สาม turn passive นะครับมาใช้ active นะครับสุ่มสร้างสถานะเป็นสถานะผิดปกติ สุ่มล้างอ๋อสุ่มล้างสถานะผิดปกติอ๋อทำได้สองอย่าง ไม่เท่าไหร่ ไปต่อ ว้าตายอันนี้เกลือจัดๆเลย
政治魔術部
เออร์ซูล่านะครับตัวเมื่อกี้แหละ
ウルスラよ。人を呪いたくなったらいつでも相談してちょうだい。
อืม อืม แทงต้านเวทนะครับที่ค่อนข้างจะกากไปหน่อย นี่อย่างเดียวคือคืนชีพได้ อืมสองดาวนี่ยังไม่ได้เกินสามตัวสักทีเลยนะ
イスカです。
อิสกา
シャビンザラ商団のご主人様に代わり、商団を束ねて運営しているものといえばわかるでしょうか。これからよろしくお願いしますね。
อิสกาเป็นจู่โจม โจมตีเวทมนต์เป้าเดี่ยว โจมตีเวทมนต์ทั้งหมดนะครับ เสียเลือด สี่เปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่บอกนะ สี่เปอร์เซ็นต์ นี่จะดีกับตัวที่เลือด max max นะ เลือดเหลือน้อยๆแล้วแทบจะไม่มี damage แล้วก็เป้าหมายทั้งหมดนะครับ เหนือกว่าสร้างความเสียหายเพิ่มเติมตามสัดส่วนพลังชีวิต แต่ว่าจะ ปัจจุบันสูงสุด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แรงเท่าไหร่หรอก passive จะเป็นความเสียหายเพิ่มขึ้นตามจำนวน debuff ที่อยู่บนเป้าหมาย อันละหก ก็คือต้องเล่นคู่กับตัวที่มันมี debuff เยอะๆ ไม่สามารถเก่งในตัวเองได้นะ ข้ามได้เลย สองดาวตัวนี้จะเป็นน้องโมโมะ จะเป็นตัว เจาะเกราะกายภาพนะครับ ข้าม สองดาวยังไม่เกิน ยังไม่เกินสองตัวสักครั้งเลยเนี่ย
サビンザラ商団のフェルマです。
เชลมา
ん？どこかでお金が落ちた音がしましたね。
อันนี้
ともかくよろしくお願いします。
อันนี้น่าจะซิมชื่ออะไรนะตัวนี้
それでは。
อิสกาเชลมาเป็นสนับสนุนนะครับ กระแสเวทมนต์เป้าเดี่ยว กระแสเวทมนต์ทั้งหมดยกเลิก buff ล้าง buff แล้วก็เป้าหมายเดี่ยวนะครับ Chain Shot เอ่อ มันคืออะไรอ่ะ คล้ายๆช็อตไฟฟ้าเหรอแต่สูงสุด สองพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง turn ไม่รู้อะไรเหมือนกัน ดูแล้วไม่ค่อยเก่งหรอก Active skill นะครับ สุ่มล้างสถานะผิดปกติ ไม่ดีไม่ดีข้ามข้ามข้าม คนนี้ดูแล้วใช่ไหม อ่าได้สามทอง เฮ้ย
狼。
สองดาวนะครับ สามตัวสักที
ポールボスク所属サンドレアです。
แต่ก็ต้องลุ้นสามดาวด้วยซานเดีย
魔法とエーテル工学の研究のためにしばしあなた方と行動を共にさせていただきますね。
อู้ บัมบัมคือ อันนี้จะเป็นจู่โจมนะครับ เวทมนต์น้ำแข็งกัด สร้างเสียฐานะน้ำแข็งกัดสร้างความเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี skill สอง turn ก็คือเป็น debuff ด้วย แล้วก็ damage ทั้งหมดนะครับ มีถูกพิษนะครับ ถูกพิษนี่ความเสียหายเพิ่มเติม ก็คล้ายๆกับเผาไหม้แหละ แล้วก็เป้าหมายทั้งหมดนะครับเผาไหม้ ผมพูดถึงเผาไหม้เมื่อกี้เลย ก็คือมีทั้งพิษทั้งเผาไหม้เป็นตัว damage pure ๆเลยนะครับ แล้วก็ ตัวที่เป็น passive จะเป็น ไม่ใช่ skill ตัวเองนะครับสถานะเป็นปกติที่มอบให้ศัตรูจะทับซ้อนได้อ๋อการสม stack ได้ ก็ไม่มีอะไรพวกนี้มันต้องใช้ turn อ่ะ คือไม่สามารถจบ damage ได้ภายใน turn สอง turn อ่ะเสียเวลา ข้ามได้เลย สอง สองดาวจะเป็นรีอานะครับกายภาพหนึ่งเป้าหมายกายภาพหนึ่งเป้าหมายเสียเลือด แล้วก็กายภาพหนึ่งเป้าหมายก็คือซ้ำเข้าไปอีกนะครับถ้าเกิดเสียเลือดก็จะยิ่งแรง passive เป็นเพิ่มโจมตีขึ้นสาม turn สองตัวนี้รีวิวไปแล้วนะ โอ้ยตายเกลือ
モモリ
ข้ามข้ามข้าม
リサ・フォン・ソロン。
อืม
いち。
จริงน้องลิซ่าเนี่ยผมอยากได้นะแต่ว่าดันมาแบบ เออดันมาพร้อมกับมีแต่หนึ่งดาวไม่มีสองดาวแถมมาให้เลย เพราะตัวนี้ค่อนข้างดีอ่ะเพราะว่าเป็นตัวแจก ฮีเทอร์แล้วก็ heal heal ได้ด้วย heal หมูก็ได้เพิ่มต้านคีอีก auto heal โอ้อยากได้ ความสามารถดีมากแต่ว่าขอสองดาวอีกสักสองสามตัวต่ะ แล้วจะหยุดเลยเนี่ย อ๋อสองดาวตัวเดียว
バルキリーブ。リサ・フォン・ソロン。
อืมลิซ่ามาถี่มาก สองดาวมาเป็นตัวนี้เหรอตัวเจาะกายภาพ ขอน้องลิซ่าอีกสักรอบแต่แต่ว่าขอสองดาวดี ร้อยโลมันจะไม่ได้เชียวเหรอ
僕は政治魔術部。
อ๋อเออร์ซูล่า แทงกาก ลิเดีย โจมตีกายภาพ โจมตีกายภาพแนวนอน โจมตีแนวนอน มีแต่โจมตีล้วนๆนอนหลับเพิ่มขึ้น passive นะครับ โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สถานะหลับ ก็โจมตีกายภาพผสม debuff อันนี้รีวิวแล้วใช่ไหมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สองดาวตัวเดียว
シャジンザラ商団
อ๋อซีเวียไม่เอา
シルビ。
ตัวนี้ก็ตัวเดิม ซีเวียเมื่อกี้รีวิวไปแล้วใช่ไหมเป็นตัวลดการฟื้นฟู
マルルです。僕はナージャ。
นาจาโอ้ย ไปแบบรัวๆเลยเพราะว่าตอนนี้ไม่น่าจะมีซ้ำละ สองดาวตัวเดียว
戦慄の森、ランク。
นางิ
あまり私に関わらない方がいい。影に潜む者に慣れ合いは不要だ。
รอบสังหารแน่นอนตัวนี้ นางินะครับรอบสังหารโจมตีกายภาพเป้าเดี่ยว แล้วก็ buff นะครับโจมตีสอง turn นำพางคล้ายๆอินาเบลแต่ว่าเป็นสามดาว แล้วก็โจมตีทั้งหมดนะครับ อันนี้เพิ่มความเสียหายที่ส่งเป็นแนวตั้งศัตรูแถวหลังนะครับก็คือ โจมตีเสียหายต่อแถวหลังเพิ่มขึ้นเมื่อคิวไม่สำเร็จนะครับลดพลังไปอีกสิบห้า ก็คือแบบกาเอาตายนะแต่ว่ายังไงก็ไม่เก่งเท่าโมลาน่าอยู่ดีแล้วก็เพิ่มจมเพิ่มอีเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับเมื่อกำจัดศัตรูได้ เพราะว่าโมลาน่ามันได้ turn เพิ่มไงถ้าฆ่าศัตรูได้ สรุปดูๆมานี่พวกที่เป็นสามดาวอ่ะทั้งแท้งทั้งล่าสังหารได้ล่าสังหารเลยอะรอบสังหารนี่ยังสู้ตัวแจกไม่ได้เลยนะ
シャビンザラ商団のセルマで。
เชลมา เหมือนเดิมไม่เอาใช่ไหมสองดาวจู่โจม จู่โจมเวทมนต์จู่โจมทั้งหมดน้ำแข็งกัด จู่โจมทั้งหมดน้ำแข็งกัดแช่แข็งอ่ะเอาเข้าไป เมื่อใช้ Epic Active Skill ความเสียหายเพิ่มขึ้น ตัวนี้แล้วใช่ไหมตัวนี้แล้ว เออได้สามตัวขอสามดาวเป็นลิซ่าจะจบเลยเนี่ย
政治魔術部。
โอโซล่าไม่เอา ตัวนี้อะไรอ่ะ รีอาร์เหรอเมื่อกี้รีวิวแล้วยังนี่ มีแต่เสียเลือดเสียเลือดเสียเลือดเนี่ยไม่มีอะไร อันนี้แล้วอันนี้แล้ว สองดาวสองตัว
シャビンザラショー。
ซิเวียไม่เอาตัวลดฟื้นฟูเริ่มจับได้แล้วเนี่ย พอคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวตัวสามดาวไปเลยแล้วกันเนาะ
政治魔術部。
เออซูล่ามาบ่อยจัง
ウルス。
ไม่ได้ต้องการแทงโว้ย ฉันใช้มาลูลูตัวเดียว อืมสองดาวสองตัวขอลิซ่าจบเลยลิซ่าลิซ่าลิซ่า
リサ・フォンセロ。
เอ อจบ ไม่ไปต่อแล้ว อีกสองตัวก็นี้เหรอ ตัวนี้ก็คือตัว ลืมไปแล้วตั้งแต่ตัวแรกๆใช่ไหมอ๋อโจมตีไฟฟ้าช็อต อืมแล้วก็แทงรองเหรอ ไม่ค่อยดีเท่าแต่ว่าโอเคนะคือจริงๆการได้พวกตัวใหม่ๆที่ว่าจะเป็นหนึ่งดาวสาม สองดาวเนี่ยมันได้มาเพิ่มค่าความสามารถด้วยนะ มันก็โอเคจบนะครับได้ตัว heal นะครับเทพๆมาตัวหนึ่ง เจ๋งสุดตรง auto heal นี่แหละ เลือก เลือก โอเค ทีมหลักผมก็น่าจะประมาณนี้นะตัวแท้งมาลูลูนะครับตัว damage กายภาพเจาะเกราะก็จะเป็นเอริกานะครับ โซเนียนะครับตัวยิงกายภาพที่แรงตามเลือดศัตรูที่ลดลงนะครับฆ่าตัวใกล้ตายแล้วก็ตัวนี้ใช้อินาเบลไปก่อนนะใช้แทนที่โมราน่าเดี๋ยวพอได้โมราน่ามาก็ใช้โมราน่าแทนนะครับ เป็นสายลอบสังหารที่สามารถโจมตีแนวหลังได้แรงมากๆนะครับแล้วก็ตัว heal ที่ดีมากๆอย่างลิซ่านะครับ สำหรับวันแรกก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผม PICz ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ